สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์อีกแล้ว ถ้าไม่เด็ดการไม่มารีวิวนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาฮุนไดแต่ง VIP ต้องดูคลิปนี้เลยนานๆทีจะเข้ามาบอกเลยว่าหรูหรามากๆนะคะ และนี่ก็คือ Hyundai H-1 2.5 Deluxe ปี 2018 นั่นเอง จะได้สีน้ำตาลสวยๆ แบบนี้ และคันนี้นะคะ อย่างที่การเกริ่นแต่ง VIP สุดหรูนะคะ มีคอนโซลกลางกันนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะราคาสุดพิเศษนั่นเอง เพราะวันนี้นะคะ การจะตั้งขายเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นกับรถสวยๆ แบบนี้ มือเดียวจากป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวการจะพามาดูออปชันกันดีกว่าว่ารุ่นนี้นะคะออปชันจะโดดเด่นแค่ไหนออปชันจะจัดแน่นแค่ไหน แล้วก็แต่ง VIP สุดหรูแค่ไหน มาดูกันเลยนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าตั้งเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ มีกล้องรอบคันนี่ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟนะคะบอกเลยว่าสว่างแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้และสีการบอกก่อนว่าคันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลสีนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะมองในกล้องว่าเฮ้ยคุณการมันเกือบจะสีดำแล้วใช่นั่นเองนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ทางฮุนไดจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะ จากที่สีน้ำตาลออกแบบว่าโอวัลตินใช่ไหมคะก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล black brown แบบนี้นะคะทำให้เวลาอยู่ข้างในเหมือนสีดำอยู่ข้างนอกมีประกายสีน้ำตาลบอกเลยว่าสีนี้สวยมากๆค่ะ และสีนี้นะคะและคันนี้นะคะ ความสวยของสีการให้ไปเลย 95-96% นะคะ และแม็กนะคะจะเป็นแม็กของลายตัวท็อปนั่นเองนะคะ และนี่กระจกมองข้างลูกค้าก็จะมีไฟเลี้ยวมีกล้องรอบคันครบมากนะคะ มีกันสาดและชุดโครเมียมใหม่ๆ ที่การเพิ่งจะใส่ให้ และพลาดไม่ได้สำหรับออปชั่นประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเองนี่ ให้ดูภายในเป็นน้ำจิ้มเลยหรูหรานึกว่าเป็นออพาร์ตนั่นเองนะคะ สวยมากนะคะบอกเลยนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูรีวิวแบบจัดเต็มข้างในกันนะคะ บอกเลยคันนี้การอยากรีวิวมากๆ เพราะว่ามันสวยมากถูกใจการมากๆนะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์ครบเลยสำหรับตัว Deluxe นั่นเองนะคะนี่การให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากมีม่านให้รอบคันด้วยนะคะ หรูหรามากๆ และนี่จะเป็นฝากระโปรงหลังนะคะ หรือว่าฝาท้ายนั่นเองนะคะ และภายในนะคะ อย่างที่การให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าดูเลย เขาจะตีไฟเห็นไหมคะ ลูกค้าให้เหมือนกับคล้ายๆพวกออพาร์ตเขาเรียกไฟ ambient light นะคะนี่สวยมากแล้วเบาะนะคะ ตรงกลางนะคะ แถวที่ 2 จะเป็นเบาะ VIP ปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ แถวนี้สามารถที่จะไว้ของได้หรือลูกค้าอยากจะเอาออกเพื่อที่จะไว้ของอันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ติดตั้งลำโพงลูกค้า เขาจะซ่อนไว้เลยนะคะ ไม่ให้แบบว่าเห็นเกะกะสายตาเลยนะคะ บอกเลยว่าทำมาได้ดีมากๆนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ อย่างที่การบอกคันนี้ การอยากรีวิวมากๆ เพราะค่ะเขาออกแบบมาได้หรูหราจริงๆ ไปดูกันค่ะ และนี่นะคะคือภายในของคันนี้เดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูนะคะ โหเครื่องยนต์แน่นมากนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยเข้าศูนย์ทุกระยะ จะเป็นเครื่องยนต์ A2 หรือว่า 175 แรงม้าแล้วนะคะ และคันนี้นะคะ การจะแถมอะไรให้ดี สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ การแถมให้ก็คือติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่ดู YouTube นะคะ จะได้ฟิล์มใหม่รอบคันบอกเลยว่า แถมให้เลยนะคะ ฟรีๆ แค่อยากจะให้แค่นั้นเองนะคะมาดูตัวเบาะกันเลยนะคะนี่นะคะ การไว้ชาไว้กาแฟนะคะ สามารถไว้ได้เลยแล้วก็เอาขึ้นได้เลยเบาะใหม่มากลูกค้า อันนี้จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะสำหรับคู่หน้านะคะ แล้วก็นี่สำหรับประตูนะคะโอ้โหสวยมากนะและมีม่านรอบคันด้วยนะคะ นี่มาเลยนะคะนี่คอนโซลสวยมากลูกค้า และเดี๋ยวการจะนี่เปิดให้ดูนะคะ หน้าจอนะคะจะมีวิทยุนะคะ มีระบบนำทางด้วยลูกค้านะคะ แล้วก็ USB สามารถสตรีมมิ่งนะคะ พวก YouTube ได้เลย แล้วก็นี่นะคะ แสดงกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถนี้เลือกได้เลยซ้ายขวา นะคะ หรือจะเป็นกล้องรอบคันนี่หลังอะไรดูได้เลยนะคะ อันนี้ดีมากๆ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาหลังด้วยนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 160,000 กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ แล้วก็ได้รับการตรวจสภาพจากวันทูคาแล้วแล้วสวยจริงเกรด A แน่นอนนะคะ และพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control แล้วสำหรับรุ่นนี้รุ่นตัวท็อปนะคะ และประตูไฟฟ้าสองข้างกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทั้งหมดนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนี่เลยนะคะโอ้โห เอกสารคือครบมากๆ คู่มือนะคะ book service อะไรคือครบมากๆสำหรับคันนี้นะคะ คู่มือการใช้งานคู่มือประตูไฟฟ้า book service นั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะนี่เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลย โอ้โหเขียนกันไม่หมดนะคะ ดูแลศูนย์ทั้งหมดนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การขอย้ำนะคะ ลูกค้าที่ซื้อสด คันนี้จะมีประกันป1ติดรถมานะคะ ใช้ได้ถึงเดือน 12 ปี 67 หรือปีนี้นั่นก็คือเดือนธันวาปีนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดสามารถใช้ต่อได้เลยนะคะ และออปชันนี่โอ้โหอยากจะไปนั่งเบาะ VIP แล้วนะคะ นี่เลยลูกค้าเห็นไหมคะหรูหรามากนะคะ ประตูไฟฟ้าก็หรูหราแล้ว ม่านรอบคันก็หรูหราแล้ว ไม่เท่า เบาะไฟฟ้านั่นเองเบาะ VIP ปรับไฟฟ้า นี่การทำให้ดูนะคะ ลูกค้าก็คือเป็นเบาะหนังนุ่มๆนั่งสบายมากแล้วก็นี่นะคะ สามารถที่จะปรับตรงเท้าได้ด้วยนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยนี่การเลื่อนเก็บให้ดูนะคะนี่และตรงนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยเห็นไหมคะลูกค้าโอ้โห บอกเลยว่าไฟฟ้าทั้งหมดพนักพิงนะคะ นี่ปรับไฟฟ้าทั้งหมด และเบาะทรงนี้นะคะ บอกเลยว่าหรูหรามากๆ นี่เดี๋ยวการจะนั่งให้ดูนะคะโหอยากนั่งมากนะคะหรูหราสุดๆ นี่เลยนะคะ แล้วมันก็สวยด้วยไฟ ambient light เห็นไหมคะลูกค้านี่เดี๋ยวการจะปิดประตูก่อน จะได้เห็นไฟนะคะ ไฟเนี่ยนะคะเราต้องกดนะคะ ลูกค้านี่กดจากตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สามารถที่จะกดไฟจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมคะจะโชว์ไฟสีฟ้า แล้วข้างบนนี่จะเป็นไฟข้างล่างนะคะ นี่เลยนี่เห็นไหมคะลูกค้า ข้างบนนะคะ เวลาการกดไฟเห็นไหมคะ นี่ และไม่พอนะคะ นี่ยังจะมีจอทีวีตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่จอตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ไว้ของนะคะ ลูกค้าสามารถไว้ของสาย USB ได้เลย และที่สำคัญ นี่ข้างบนนะคะ การให้ดูเลย นี่โอ้โห ทีวีก็มีครบเลยนะคะ บอกเลยว่ามันครบจริงๆสำหรับคันนี้นะคะ ไม่สวยตรงไหน บอกมาเลยนะคะ ทั้งเบาะ VIP สุดหรูหราปรับไฟฟ้าไฟ ambient light นี่ทั้งคัน คอนโซลกลางทำให้เราดูเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แล้วก็มีทีวีนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหปะลูกค้าไปเที่ยวกันนะ <laughs> ได้รถคันนี้แล้วอยากจะไปเที่ยวจริงๆเลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยดูแลศูนย์ทุกระยะนะคะ ห้องเครื่องช่วงล่างบอกเลยว่าใหม่มากไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือห้องเครื่องนี่การเปิดให้ดูเลยนะคะ นี่สวยมากนะคะ จะเป็นฝากระโปรงหน้านะคะ นี่เป็นฝาเดิมๆนะคะ ไม่มีไขกันให้ดูเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์แบบว่าอึดทนมากๆนะคะ และจะเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วด้วยนะคะ 175 แรงม้านั่นเอง เครื่องยนต์ตัวนี้คือใช้งานมานานมากๆนะคะเพราะเริ่มต้นใช้ตั้งแต่ปี 2012 นะคะ เครื่องอึดเครื่องทนแน่นอนนะคะนี่เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในบอกเลยคันนี้ต้องย้ำภายในความเป็น VIP นั่นเองสำหรับลูกค้าที่อยากได้ Hyundai ที่แต่ง VIP คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ 11 ที่นั่งดูอีกคันหนึ่งนะคะ ไมล์ 70,000 11 ที่นั่งนะคะ แต่ถ้าอยากได้ VIP ต้องคันนี้เลยนานๆจะเข้ามาทีนะคะ และคันนี้การพูดเลยนะคะว่าแต่งสวยมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ VIP ไฟ Ambient Light นะคะ มีคอนโซลกลางนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆ และวันนี้นะคะ อย่างที่การบอกการขายเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้น การให้ไปหมดนี่เลยค่ะ ทั้งรถนี้เลยของแต่งทั้งหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้เลย ซื้อสดก็ไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายมากเพียงแค่ 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดเอาไปเลยค่ะ7 ปี ดอกเบี้ยก็ถูกมากๆนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะ อยากจะได้คันนี้นะคะ ลูกค้าจะ inbox เข้ามาไม่ว่าจะ Facebook YouTube Line เว็บไซต์หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรือลูกค้าบอกว่าคุณการอยากดูมากกว่านี้นะคะ ดูที่นี่ดูตอนนี้ไม่อิ่มอกอิ่มใจ อยากจะดูเยอะกว่านี้ ออปชั่นเยอะกว่านี้ วิดีโอคอลมาเลยนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาน้องๆนะคะ แล้วก็วิดีโอคอลดูรถคันนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ซื้อได้แน่นอนนะคะ การมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงาน พอไฟแนนซ์อนุมัติลูกค้าจะมารับรถที่ร้านหรือจะให้การส่งฟรีก็ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายมีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ และนะคะสำหรับลูกค้าที่บอกว่าคุณการอยากจะเข้ามาดูรถที่นี่ ง่ายมากๆนะคะ ร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยนั่นเองหาง่ายมากๆนะคะ หรือปักหมุดมาเลยค่ะว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้รถนะคะ การขอย้ำว่าจะอยู่ที่เต็นท์ไลออนคาร์เท่านั้นนะคะ ไม่มีการเอาไปให้ดูนอกสถานที่ หรือไปอยู่เต็นท์อื่นไม่มีนะคะ หรือไปอยู่บ้านคนอื่นไม่มี เพราะว่ารถของการจะอยู่ที่เต็นท์ไลออนคาร์เท่านั้นนะคะ และก่อนที่เราจะส่งรถให้ลูกค้านะคะ เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ